กลับกลับหน้ากล้องตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้
อ่า
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นึกว่าช่องปลิว เมื่อกี้พี่ซอนนึกว่าช่องปลิว วันนี้ลองลองอ่าลองลองไลฟ์สดดู ตอนนี้กำลังเอ่อลงไปภาคใต้นะคะ ลงไปบกโพลงไปบกโพอยู่ เมื่อกี้ตอนที่อยู่หมู่บ้านเกาหลีโบราณนะ อยู่บ้านหมู่บ้านเกาหลีเอ่ออยู่หมู่บ้านโบราณเนาะ พยายามที่จะไลฟ์สด แต่ทีนี้เข้าอีเมลอีเมลอันเก่า ก็คือสลับอีเมลไง พยายามไลฟ์ยังไงมันก็ไม่ได้ <laughs> นึกว่าช่องปลิว อ่า ก็เลยก็เลยลองลองไลฟ์ดู เดี๋ยวกำลังไปส่งน้องอยู่ ขับรถไปเรื่อยๆ เดี๋ยวดูดูดูวิวไปเรื่อยๆเนาะ ดูวิวกับพี่ซอไปเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้นาบีไม่ได้มาด้วย นางเล่นตัว นางช่วงนี้นางไม่คุยด้วย หน้าหนาว นางขี้เกียจออกมาข้างนอก เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ วันนี้อากาศดี มองไปข้างหน้านี่แสงจะไอ้นั่นหน่อยนะ แสงจะแบบจะเข้ามาเยอะมากเลย ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าช่องปลิว <laughs> อ้ายคิดถึงคิดถึงทุกๆคนเลย เดี๋ยวดูดูทางด่วนของเกาหลีไปก่อนเนาะ ดูทางด่วนไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เอ่อทางด่วนหมายเลขอะไรอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เลขอะไรอ่ะ
เลข
ไม่ไม่เลขมันจะขึ้นตรงเนี้ย ตรงเส้นอ่ะหมายเลขอะไรนะเลขสิบห้าหรือยี่สิบห้านะเมื่อกี้
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้ามันผ่านมาแล้วน่าจะเป็นหมายเลขสิบห้านะคะ
ผ่านไปแล้ว
ก็คือทางด่วน วันนี้เราเปลี่ยนทางด่วนมากี่สายแล้ว สายที่สี่เนาะ ตอนนี้เป็นสายที่สี่ใครเข้ามา อ๋อ พี่งามสวัสดีจ้า
약 팔백 미터 앞 시 속 백십 킬로미터 고 속 이동식 단속 구간 입 니다.
ขอบคุณค่ะพี่ พอดีมาส่งน้องที่ เป็นเป็นคนบ้านอะไรนะลืมแล้ว
สะพานทอง
บ้านสะพังทองตำบลน้ำกาม เออ ก็บ้านเรานี่แหละกำลังไปส่งกำลังไปส่งวันนี้เขาจะไปทำงานที่มกโพจ้า ก็เลยไปส่งนะคะอุ้ยตายละเกินมาไม่เป็นไรเกินแค่สามไม่โดน มัวแต่คุย มัวแต่คุย อันนี้ก็คือ เอ่อ ไป ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะลอง คือจริงๆแล้วตอนนี้คือถ้า ถ้าจะดูวิวไม่มีวิวเลยนะคะ อันนี้เป็นถนน เป็น เป็น เอ่อ เป็นทางด่วนนะคะ ทางด่วนหมายเลขสิบห้า ปลายทางก็คือ อ่า อำเภอมกโพนะคะ จังหวัดบ้านเกิดแฟนพี่ซอนู่นแหละ เดี๋ยวดูไปก่อนเนาะ ไอ้นี่อีกแล้วที่ อ่า อะไรอ่ะ ที่กั้น ที่กั้นถนนนี่แหละ ที่ จับ ดักจับความเร็วอีกแล้ว ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ทางด่วนหมายเลข สิบห้า นะคะ ตอนนี้ เอ่อ เวลาในประเทศเกาหลี สามโมงสี่สิบนาที เมืองไทยก็น่าจะประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะคะ ปลายทางนี่ยัง เอ่อ ปลายทางหมกโพก็จริง แต่เราจะไม่ได้ไปที่อำเภอก่อน จะแวะไปที่ เอ่อ สถานที่ท่องเที่ยว cable car ก่อนนะคะ cable car ภาษา ภาษาไทยแปลว่าอะไรอะ
약 팔 백 미터 앞 시속 백십 킬로미터 고정형 이동식 단속 지점입니다.
cable car รถรถรถที่เป็นสาย เคเบิลอะ
รถเอเนี่ย
รถ cable car car ก็คือรถยนต์แล้ว
ใช่
เคเบิล มี มี มีแปลไหมภาษาไทย มีแปลอย่างอื่นไหม เรียกแต่ cable car ไม่รู้ อ่า กระเช้าลอยฟ้าหรือเปล่า เนาะ
ใช่ใช่กระเช้าลอยฟ้า
เออ เราจะไปดูกระเช้าลอยฟ้านะคะ
แบบ
ไม่น่าจะทันได้ขึ้น เพราะว่าไปถึงที่นู่นมันก็เวลาเกาหลีมันก็สี่ สี่โมงครึ่งนะคะ ถ้า ถ้ารถไม่ติด ถ้า ถ้าดูอย่างนี้รถนี้ไม่น่าจะติดนะคะ รถนี้ไม่น่าจะติด เอ่อ เหลืออีกประมาณตอนนี้สี่ สามโมงสี่สิบ สี่โมงครึ่ง ถ้าสี่โมงสี่สิบหนึ่งชั่วโมงเนาะ ห้าสิบนาที อีกห้าสิบนาทีก็จะถึงปลายทางแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวพอไปถึงปลายทางแล้วค่อยมาเจอกัน อ้าว แล้วปิดตรงไหนเนี่ย อ้าว ลงไม่เป็นแล้วทีเนี้ย <laughs> ไม่ได้ขึ้นนานแล้วลงไม่เป็นเดี๋ยวนะ หาที่ลงก่อน ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ เออ ไม่ใช่ อ้าย ทำไงดีอะ
ภาษาอังกฤษไม่รู้
ไม่
ภาษาก่อน
ได้แล้ว อ่า
ได้ยัง
ยังยังไม่ได้หาที่ลงไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ ไป เดี๋ยวไป อันนี้ก่อนเพราะว่าเขารีบรถคันนั้นเขารีบ เดี๋ยวนะ อืม อ่า ถ้าเราปิดตรงนี้ อ่าเขาบอกว่าจบใช่ไหมโอเคเราจบ เสร็จแล้ว